มานอนรอตัดขน เบื่อ ไม่ตัด ไม่ตัดนี่วันนี้ ไม่ตัดแล้ว นอนมานั่นเลยเลย ไม่รักแล้ว ไม่รัก นอนรอไปตั้ง ไม่มีอารมณ์ ไหน เป็นไงไร ไม่มีอารมณ์ไม่ตัด ห้อมตีก่อนจบ จบตั้งเดี๋ยวตัดไอ้จบ จบ จบ น้องอยากตัดคนเหรอ ฮะ มารีอยากตัดคนอ๋อ เออตัดคน เออตัดไหนตัดไหนตัดไหน